สวัสดีท่านผู้ชมชาวศึกชิงปราสาททุกท่านนะครับวันนี้ ผมจะมาออกปล้นนะครับผมซึ่งไม่มีอะไรทำนะฮะเล่นจนเบื่อจ้ะ แต่เล่นตั้งนานนั้นได้แค่นี้เองนะโอ้ ตอนนี้ก็ skill ดีอยู่นิดนึงนะตอนนี้ก็ได้มาตอน การเปิดการ์ดวันนะฮะตอนนี้ก็สุ่มเอานะครับผม ซึ่งติดตัวกากๆทั้งนั้นนะครับ แล้วเทพไปมีกับเขาสักตัวเลย ผมว่าหินเขียวผมจะเก็บไว้ ไว้อันไปแลกไอ้ไอ้เจ้าทอนะครับผม ไอ้ทอเทพสายฟ้านะ เกือบครบแล้วนะเหลืออีกนิดเดียวนะ อืม ได้ยากเสียเหลือเกินนะลองดูสักตาสิ อ่านั่นไงฮะ กูว่าแล้วอ่ะออกปนไหม ออกปนนะครับออกปน ว้าว ฟักไปตรงนี้ ดูไปตรงนี้เอาลงตรงนี้หมดเลย ไอ้ฟักไปตีติด skill นะครับตีตรงนั้น อืมจะได้ไม่มีตัวไหนไปแย่ง เขาตีนะฮะ อืม ตายตาย ตายตายตายเอาพวกมึงโง่กันทุกคนเลยนะเอาโง่โง่เข้าไปเออ คนจริงมึงจะตายแล้วไอ้โง่เอ้ย มึงโง่เข้าไปมึงโง่เข้าไปเออมึงโง่ให้มึง โง่เข้าไปโง่เข้าไปเออโง่โง่นั่นแหละเออเอา เราผมจะปล้นผมจะปล้นไป อัพตัวนะครับอัพตัวนะ เออ ผมจะเอาทุกตัวไว้หนึ่งร้อยนะครับโอ้ หรือจะเก็บไว้เพื่อเจ้าทอดีวะ เออเก็บไว้เจ้าทอก็ดีนะครับ เออเก็บเจ้าทอเจ้าทอให้ถึงเวลหนึ่งร้อยไปเลยดีครับเราผมว่าดี อ่าเราเจอความคิดทุกคนเลยนะ โอ้มีซูนเมฆด้วยเย็ด โอ้กูเห็นบุกูไม่เอาหรอกฐานนี้ โอ้ฐานนี้นี่ไม่เหลือแน่นอนโอ้เงินน้อยไป สักหกหมื่นเจ็ดหมื่นโอ้เก้าหมื่นนี่มึงเละแน่แน่ อืม อืม กระแบงนี่โอ้ ลืมซื้อลืมซื้อลืมซื้อ ลืมซื้อลืมซื้อเอาเอาเอา ลืมซื้อ โอ้ย อืม เดี๋ยวผมคิดก่อนว่าผมจะออกแบบฐานแบบไหนดีนะ คือจะเอาแบบโอ้ถ้าขุดพวกตรงนี้ออกนี่นี่อืมสบายสบายเลยนะ สบายเลย ผมจะมา ทำฐานตรงนี้นะนะนี่นี่นี่ทำฐานตรงนี้นะเอาไปฟาร์มนะ อ่ะปวปุ่นต่อเถอะ โอ้ เงินหนึ่งแสน เอาอ้วนถล่ม นี่ไอ้อ้วนแทง โอ้ดูไอ้อ้วนนะโอ้โห แม่งตีโคตรช้าเอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้ยอ้วนกู โอ้ยอ้วนกู เดี๋ยวปล่อยทับไปซื้อปล่อยทับไปซื้อ ถ้าจะปล่อยแค่อ้วนนี่เป็นปีมันก็จะจะจะแตกไหมนะไม่รู้นะฮะ ไอ้อ้วนกูโดนแน่ นี่หายไปทวีปเลยโดนไอ้อ้วนกูเอา โอ้โหป้อมยิงโคตรแรง ป้อมยิงโคตรแรง โอ้โอ้ไอ้อ้วนกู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 ไม่ตายแต่ว่าจะตายงวดนี้แหละไอ้อ้วนกู เรียบร้อยอ้วนกูไปแล้ว อ่าไปสองแล้วนะอีฟักก็ไปแล้ว อืม หนึ่งแสนนะ โอ้ยภารกิจเสร็จหรือยังอ่ะเสร็จหนึ่งอย่าง รับดาวได้อ่ะรับมา อันนี้บริจาคบริจาคมานาโอ้ไปเลย เอาไปให้หมดเอาไปให้หมดนี้เข้าร่วม เข้าร่วมอะไรวะอ๋อ กูไปเข้าร่วมดีกว่าวะ อัพกำแพงดีไหมอัพกำแพงดีไหมนะอัพกำแพงดีไหม เอา ผมจะเอาไปสักเท่านี้ก่อนนะ แล้วผมจะหา อัพตอน ตอนไม่ได้อัดนะตอนไม่ได้อัดคลิปนะผมจะ ออกปล้นมาอัพกำแพงนะส่วนตัวนี้ผมก็จะว่าจะอัพเป็นกำแพงไอ้พวก แบบนี้หมดแล้วนะแต่ว่าโอ้ขี้เกียจเล่น อ่ะปูดแล้วอัพเลย ปูดแล้วอัพเลยคุณตั้งหนึ่งแสนเลยนะ โอ้โห เหี้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้น อ้าว โอ้ย เอาเอาเอา มันจะมามันก็มานะโดนตีนเลย โอ้ย ทำไมไม่มีคนมาปล้นผมเลยผมงงจริงนะแต่เล่นมาเนี่ยมันปล้นผมแค่ รอบสองรอบเอง อ้าวแบบอย่างงี้ทำยังไงดี วางแผนวางแผนเงินหกหมื่น มันยากเกินโอ้ผมยากหนักเข้าไปเลย โอ้แปดหมื่นนี่โอ้น่าสนน่าสนก็บ้าโอ้ นินจาสโนอะไรมีครบหมด ตอนนี้ไม่เอาหนักเลย อืมพาลาดินเวลหนึ่งร้อยอืม เนี่ยไอ้ทานเนี่ยเนี่ยโอ้ยรับไม่ได้ นี่ไอ้ทานแบบนี้นี่กูชอบกูชอบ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  ไม่มีอ้วนนี่โอ้ยปนยากชิบหายนะ ต้องมีอ้วน โดนก็ไปแล้วมึงโดนสตันก็ไปแล้วมึง นี่ตีโอ้หมาป่านี่ตีแรงนะ อ่าตีแรงแต่ว่าก็กากอยู่ดีนะ ตีแม่งโคตรช้านะถึงจะตีแรงแค่ไหนตีช้าก็เท่าเดิม นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน บาย